อยากจะให้น้าหลงเล่าเรื่องเนื้อเพลงนิดนึงครับว่าแรงบันดาลใจหรือว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยเป็นยังไงครับ
อืม อืม
ยกตัวอย่างครับเพลงธงชาติ
เพลงธงชาติเกิดขึ้นระหว่างทางเดินกลับบ้าน
ครับ
ตอนเล่นคอนเสิร์ตที่ภูเก็ตเสร็จแล้ว
โอ้โหเล่นเสร็จแต่งอีกเพลงนึงเลยฮะ
ครับเล่นเสร็จแล้วเพราะว่าผมไปยืนกลางธงชาติ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วบรรยากาศผมเก็บเอาไว้ในใจ
ครับ
อืม
พอเดินไปอยู่กลางเวทีไกลๆแล้วล้อมด้วยธงชาติเยอะเนี่ยผมเก็บเอาไว้ในใจ
ครับ
ไม่บอกใครผมก็เก็บนอนแบบตื้นตันอยู่
ค่ะแล้วก็เขียน
ครับผม
พอเดินทางตอนรุ่งเช้าก็เดินทางกลับบ้านกับพี่เหลิมระหว่างทางผมบอกพี่เหลิมผมได้เพลงโคตรดีเลยพี่
ถ่ายทอด อืม
แกไม่บอกแกนะ
จะร้องสักท่อนหนึ่งไหมคะ
ได้ครับ ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมายทั้งชีวิตทั้งความทุกข์ของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทยน้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
สุดยอดครับสุดยอด
ค่ะ
ครับ
เนื้อหากินใจ
ครับ
ฟังแล้วรักชาติไทย
ยิ่งฟังที่มานะฮะ
มากยิ่งขึ้น
ขอบคุณครับ
วันที่แต่งอะไรต่างๆนานายิ่งทำให้เข้าถึงได้มากขึ้นครับ
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีน้องๆที่จะมาร่วมถ่ายทอดบทเพลงนี้ด้วยมาแสดงความรักชาติ
ครับ
โอ้
ในแบบฉบับของครอบครัวเดียวกันค่ะเรียนเชิญน้องๆบนเวทีเลยค่ะ
อาจา รย์ เรามี
ท่านผู้
เชิญ
เซอร์ไพ
ชมคะ
รส์
ระหว่างที่เราคุยกันบนเวที แขกรับเชิญทั้งสองไม่ทราบเลยนะคะว่าเรา
ค่ะ
หนึ่งความอบอุ่นที่ผมได้รับ
เตรียมเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเอาไว้
นะ
เดี๋ยวคอยสังเกตอาการของพี่ทั้งสองคนให้ดีนะคะว่า
อีกหนึ่งกำลังใจเลยล่ะ โอ้โห
พอเห็นเด็กๆเดินขึ้นเวทีแล้วทั้งสองจะมีปฏิกิริยา
ขอบคุณมากสำหรับทีมงานนะครับ
อุ้ยตัวเล็ก
ฟัง
อย่างไร
นิดเดียวเอง
เด็กๆร้องค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ะ
ดูสิคะ
ค่ะ
ดูหน้าพี่หลงสิคะ
ทำไมจัดได้อย่างนี้ขอบคุณมาก
นี่แค่เห็นเด็กๆเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเด็กๆจะมาทำอะไร
เดี๋ยวแล้วเราเดี๋ยวเรา
ค่ะ
เชิญด้านนู้น
เรา
เราหลบมานิดนึง
ดีกว่าครับ
เอาละค่ะ
ดีไหมคะ
ตอนนี้เด็กๆพร้อมแล้วที่จะร้องเพลงธงชาติเพื่อเซอร์ไพรส์พี่หลงและพี่เฉลิมเรามาดูปฏิกิริยาของคนทั้งคู่กันเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆกับเพลงนี้ธงชาติค่ะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธ เหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
คณะนักร้องประสานเสียงวัฒนา Little Angel นะคะจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ น่ารักมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผมมาเชิญกลางเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
หมวยน้ำตาจะไหลพี่จิ๊บ
ครับ
จริงๆนะคะ
ครับผม
ขอบคุณทีมงาน
ค่ะ
ครับ
พี่
ถาม
ครอบครัวเดียวกันนะ
หลง
น้าหลงนิดนึงครับ
ครับ
รู้สึกยังไงครับตั้งแต่เห็นน้องๆเดินเข้ามาเลย
ผ มไม่มีคำบรรยายเลยพี่
ครับ
ผมตื้นตันจริงๆน้ำตาคลอเลยเมื่อกี้แต่ไม่ได้เสแสร้งนะมันจริงๆ
ครับผม ครับครับ
น้าเหลิมล่ะคะ
เข้า
สิ่งที่พวกผมสองคน พยายาม ทำโครงการนี้ก็นี่เลยครับ
เป็นความหวัง
เพื่อลูกหลานนี่แหละครับ
ครับ
เพื่อลูกหลานในอนาคตของเรานี่แหละ
ครับ ครับผม
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทา ให้เป็นสามสี แต่ว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมายทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน
ในงานของไทย PBS ก็ให้ทุกคนได้มีความสุข มีความชื่นบานกับเสียงเพลงที่เราได้ร้อง
ฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกัน